วันนี้นะคะแต่งแดงมาเสริมความเฮงต้อนรับตรุษจีนเลยนะคะ จะมาไหว้เจ้าค่ะ มีคนสงสัยหลายคนเลยแอนเดินมาแล้วบอกว่าคุณแอนเอาแบรนด์รังนกมาไหว้เจ้าเหรอ ทุกคนเซอร์ไพรส์มาก ขนาดคนที่คุมศาลเจ้าที่นี่เองเขายังบอกเลยว่า สีของแบรนด์รังนกแท้มีทั้งสีทองและสีแดงหมายถึงความเป็นมงคลนะคะ แล้วก็เส้นของรังนกเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ยาวหมายถึงอายุยืนยาวไปให้ใครก็คือหมายความว่าเราอยากให้เขามีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะมาบอกว่าเผื่อใครต้องการตัวเลือกในการที่จะไปไหว้เจ้านะคะ แบรนด์รังนกแท้ขอให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเลยค่ะ เพราะว่ามีความเป็นสิริมงคลทุกอย่างนะคะ นอกจากนี้นะคะแบรนด์รังนกแท้ยังมีโปรโมชั่นเสริมความเฮงด้วยนะคะ ก็คือถ้าเกิดคุณซื้อแบรนด์รังนกแท้ลดทันทีไปเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งทางออนไลน์แล้วก็ร้านค้าทั่วไป ส่วนเฮงที่สอง ถ้าเกิดคุณซื้อเป็นเซ็ตของขวัญหรือจะเป็นแพ็คปกติก็ได้ค่ะ ก็รับทันทีไปเลยนี่ซองอั่งเปาสีแดงที่แอนถืออยู่ บางคนอาจจะต้องแจกจ่ายให้อั่งเปา พนักงานนะคะ ญาติพี่น้องเด็กๆที่เขามาไหว้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รับซองอั่งเปาไปหนึ่งเซตเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สินค้าหมดนะคะ ส่วนเฮงที่สามคืออะไร เดินตามมันมาก่อน ถ้าคุณซื้อแบรนด์รังนกแท้ครบ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท รับถาดมงคลฟรีไปเลยค่ะ แอนมาไหว้เจ้าอยู่เป็นประจำนะคะ มาขอพรหน่อยเพราะว่าปีนี้จะต้องทำธุรกิจแล้วก็ทำงานอีกเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะเสริมความเป็นมงคลให้ตัวเองนะคะ